คุณผู้ชมเจ้าขาหยิบบัตรประชาชนขึ้นมาค่ะเรียนขอค่ะบัตรบัตรประชาชนเลขศูนย์เป็นตัวสุดท้ายค่ะ
ครับผม ครับก็จริงๆเลขศูนย์เนี่ยจะเป็นดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกความล้ำสมัยถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยก่อนเลยเนี่ยเลขศูนย์จะตีความไม่ค่อยดีมันจะตีความว่าแบบจะป่วยเป็นโรคที่เหมือนหาสาเหตุไม่ได้เลยต่างๆแต่ในยุคนี้ครับมฤตยูกลับกลายเป็นว่าส่งผลดีเพราะว่าเราเข้าสู่ยุคที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีความล้ำสมัยโซเชียลทั้งหมดก็เลยทำให้เลขศูนย์มี
ค่ะ
keyword ว่าโซเชียลพารวย
อ๋อ
นะครับ
เหรอ
ใครที่มีเลขศูนย์ก็จะเหมาะกับการที่ไปไปลงทุนเกี่ยวกับทางด้านการทำออนไลน์การทำสื่อการทำนวัตกรรมใหม่ๆถ้าเป็นทำการแพทย์ก็จะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับพวกการทำนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับทางแพทย์ด้วยนะครับก็ถือว่าจะดีครับ
เหรอคะ
ครับซึ่งในปีนี้เลขศูนย์ถือว่าดีนะครับเป็นเลขที่ปังครับ
ดีมากเลยเหรอคะ เดี๋ยวเดียนจะกลับบ้านแกล้งทำบัตรประชาชนเดียนตกห้องน้ำแล้วเดียนไปทำใหม่เดียนจะได้เลขศูนย์ไหมคะ
ครับ อ่าถ้าทำใหม่ก็ได้เลขเดิมนะครับอาจารย์
อ้าวทำไมล่ะเดียนทำใบใหม่ก็ต้องได้เบอร์ใหม่สิ
เพราะว่า เลขเลขเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมครับผม
เอาเหรออุยตายเดียนเพิ่งทราบคุณผู้ชมค่ะเดียนขอประทานโทษบัตรประชาชนเราต้องเลขเดียวตลอดชีวิตเหรอคะ
ฮะ ใช่ครับผม ครับผมถ้าเป็นเราต้องเลขเดิมตลอดชีวิตครับ
อ่ะ เลขไหนก็เลขนั้นค่ะอ่ะต่อไปเลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งเนี่ยครับเป็นดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เรียกได้ว่าเป็นยืนหนึ่งเรื่องความสำเร็จนะครับคนที่มีดาวอาทิตย์เนี่ยเปรียบเสมือนตัวเองเป็นแสงให้กับตัวเองเป็นเกียรติยศให้กับตัวเองก็จะเหมาะกับอาชีพข้าราชการหรือว่าเป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถของตัวเองมากๆนะครับในปีนี้เลขหนึ่งถือว่าดีนะครับใครที่มีเลขหนึ่งก็พยายามแบบ
ค่ะ
สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆด้วยตัวเองใช้ความสามารถของตัวเองแล้วก็ นำพาความสำเร็จให้กับตัวเองด้วยดาวอาทิตย์เปรียบเสมือนเป็นแสงให้กับตัวเองไปทำเกี่ยวกับออนไลน์มากๆทำอะไรที่เกี่ยวกับแสงเหมือนอาจารย์ก็ได้นะครับเนี่ยครับทำสื่อทำแสง
เดียนไม่รู้ของ ลงท้ายด้วยเบอร์อะไรเดียนจำไม่ได้
ฮะ ครับ
ค่ะโอเคค่ะเราเลขสองล่ะคะ
เลขสองจะเป็นดาวพระจันทร์นะครับดาวพระจันทร์เนี่ยจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับใจเพราะฉะนั้นคนที่มีเลขสองจะต้องหาตัวเองให้เจอก่อนว่าตัวเองชอบอะไรนะครับใครที่ยังตกงานไม่มีงานทำนะครับพยายามหาข้อมูลว่าตัวเองมีความชอบเรื่องอะไรเหมือนอาจารย์อาจารย์ชอบเป็นพิธีกรหรืออาจารย์ชอบอาหารอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะเดียนไม่ชอบทั้งสองอย่างค่ะเดียนอยากเป็นนางแบบค่ะ
มันก็จะ ไม่ชอบทั้งสองอย่างนะครับ งั้นก็อันนี้
แต่เดียนต้องทำอย่างนี้เพราะเดียนได้เงินนะคะ
แสดง อ๋องั้นอันนี้ไม่ใช่อาจารย์น่าจะไม่ใช่เลขสอง
อ่าไม่ใช่ค่ะเดียนต้องไม่ใช่ค่ะเดียนเดานะคะ
นะฮะ ไม่ใช่เลขสอง เลขสองก็จะต้องเหมือนแบบไปค้นพบว่าตัวเองชอบอะไรแล้วทำอันนั้นได้ดีมันจะทำให้เหมือน
ค่ะ
born to be ครับเหมือนว่าทำแล้วรุ่งโรจน์
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเขาตัวเขาชอบอะไรบางคนสับสนจนตายกับอีเบอร์สองเลขท้ายเนี่ยนะคะ
ครับ ใช่ครับบางคนเหมือนยังไม่รู้พอไม่รู้ปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้เลขสองจะเหมาะกับการทำงานที่เกี่ยวกับการบริการค้าขายนะครับการใช้เสน่ห์นะครับของตัวเองนะครับเป็นเซลล์ก็ต้องแบบต้องขายของโดยการใช้คำพูดดึงดูดลูกค้าอะไรแบบนี้ครับ
ต้องรูปร่างสวยยั่วยวน
ครับผมยั่วยวนเหมือนเสน่ห์แสงจันทร์นะครับครับผม
อ๋อเหรอคะ ก็คือเบอร์เบอร์
เบอร์สอง
เบอร์สองนะคะอ่ะเบอร์สามค่ะ
ครับผม